เอาครับพี่น้องมื้อนี้มาหม่องที่ว่าครับวัดพระศรีสรรเพชญ์พี่น้องบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเบิ่งในทาง จี พี เอส แผนที่แล้วกว้างใหญ่ไพศาลให้ฮะนี่มันเป็นมือกล้องให้อั่นพ่อลุงได้มะ
มือกล้อง
เออมือกล้องให้พ่อลุงได้มะย่างมาเรื่อยๆมามาเป็นมือกล้องได้มะ เข้าหม้องใดครับเข้าทางคุณบ่
เออนั่นล่ะเลยไปอีกไกลเติบอยู่
เคยมีไกลอยู่บ่
ไปจากตรงไปจากหลังศาลานี่จะเป็นศาลาตรงศาลาแดงนะคะ
อ๋อครับโอ้ ครับขอบคุณหลายๆครับบ่เคยมาจักเทื่อ
สิบบาทสิบบาท
โอ้สิบบาทบ่บ้านเราสิบบาทบ่
แม่นสิบบาท
อ๋อครับ
ปีนเขาซะเพียง
<laughs> ไม่อย่าสว่าอืมอัดวิดีโออยู่เดะนี่ <laughs> มันมีพยานหลักฐานอยู่เดะนี่ <laughs> นะครับครับไอ้มีแต่บ้านเราครับ มีแต่บ้านมีแต่นะครับ ก็เลยได้ถามเพิ่นถามเพิ่นแหน่จักหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่าบ่เคยมาเทื่อ <laughs> ทางเข้าอยู่ไสบ่รู้จักคือทางเข้าอยู่ไสบ่รู้จักคือกันนี่ๆเราสิเข้าไปบ่นี้ก็พอแล้วพาพี่น้องย่างไปแถวนี้ก็พอละย่างไกลบ่ได้ครับ มันนั่นโพดเอาเดี๋ยวฮอดทางเข้าเดี๋ยวถ่ายอีกทีหนึ่งครับอันนี้ครับมาถึงจุดตรงนี้ครับ คนละสิบบาทพี่น้องคนละสิบบาทเนี่ยนี่ใส่ใส่มีมีบัตรพร้อมบ่อ๋อนี่บัตรครับบัตรไปบัดนี้เฮาย่างย่างเข้าทางใดนี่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 โอเคครับย่างเข้าไปพี่น้อง
Ah, merci.
ฮัลโหลไหม
เอากล้องกล้องพวกลงคือมั่วแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวสงสัยโอ้เอาไว้ไม่พี่น้องเดี๋ยวเสร็จก็ไอ้กล้องก่อน
ฮัลโหลแน่
โอเคครับชัดขึ้นมาแหน่จักหน่อยหนึ่ง
ตรงใครมันนั่งกี่เหรอ
เมื่อกี้นี่กล้องมั่วโพดเดี๋ยวพาพี่น้องย่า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 งไปทางใดบัดนี้
เลยมันนึงมันก็
เอาเอาเอาอันมือกล้องก่อนเอาเพราะว่าเพราะว่าหยุดจึกหยุดจึกเนี่ยเอาถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว YouTube เอาเอาเอามาใกล้เอา
สมัย
เอาให้ถูกต้องเด้อเอาให้ถูกต้องเด้อ
ไปแล้ว
<laughs> คันบ่ถูกต้องนี่บ่บ่แม่นแนวเด้นี่ครับ <laughs> ต่อไปเออเว้ามาลำจำจาบ่ได้เด้
นี่มันอยู่น่าจะอยู่รัชสมัยของพระเจ้าตากสิน
เฮาสิย่างไปจั่งใดเฮาเฮาเฮาย่างเฮาย่างข้างในเนาะไปย่างนำเพิ่นพู้นพู้นเพิ่นพาย่างพู้นย่างนำเพิ่น โอ้พี่น้องเป็นตามาเที่ยวอีหลีเด้ เอาเอาไอ้เชิญชวนพี่น้องเด้อครับมามาอยุธยามาวัดพระศรีสรรเพชญ์เด้อครับ อากาศนี่เรียกว่า
ประตูประตูแอม
เรียกว่าร้อนๆอยู่นี่ครับ แต่ว่าลมมันเย็นดีเย็นสบายอีหลีว่ะโอ้ถ่ายเอาแต่ผู้เดียว เอาเอาเอา
เอาลงเอาลงแต่ละมืออะ
ถ่ายไปถ่ายแล้วเอาถ่ายแล้วก็แล้วมา <laughs> จักผู้ใดถ่ายผู้ใดละบาดนี้ <laughs>
ถล่มขนาดนี้พอ
เด้
กูไงถล่ม
โอ
แต่เป็นเสียงไง้
ก็มันก็ตั้งหลายปีแล้วเนาะเบิ่งพุ่นครับ
เป็นสีแตก
อันนี้ก็บ่ฮู้จักคือกันนี่ครับย่างเที่ยวชมเบิ่งซื่อๆครับประวัติศาสตร์บ่ได้ศึกษามาพี่น้อง
มันได้ฟังคนละอันสองอันเขา โดดตายแดดอยู่แล้ว
เออ เดี๋ยวเก็บ เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับ อาจจะ ถ้ามันยาวอาจจะตัดคลิปแหน่จักหน่อยหนึ่งครับ เป็นเป็นคลิปต่อไปครับ เอาบ่แล้วก็ตัดซะก็ซั่นเอาคลิปเบิ่งคลิปต่อไป <laughs>